สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกว่านะครับการ์ดหนึ่งใบสามารถใส่อัญมณี costume หรืออัญมณีห้าเหลี่ยมได้ถึงสามอันเลยนะครับอยากรู้ใช่ไหมว่าทำยังไงอ่าใครที่รู้แล้วนะครับแล้วไม่อยากรู้นะก็สามารถกดข้ามไปได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่รู้แล้วอยากรู้นะครับตามผมมาเดี๋ยวผมพาไปทำนะครับอ่าอันดับแรกเราไปที่อัญมณีก่อนนะ ฟาบมาแล้วนะเดี๋ยวผมขอเลือกการ์ดตัวอย่างก่อนนะ อ่า เอาการ์ดเก่าๆแล้วกันเนาะถ้าเกิดผิดพลาดมา <coughs> มันก็จะเสียหายน้อยหน่อย เอ่อ ผมนี่ เลือกการ์ดอ่า ยุนลังแล้วกันอ่านี่นะ ตำนานยุนลังนะครับ เห็นไหมนี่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 เห็นไหมที่มันวิ่งอยู่เนี่ยอัญมณี costume หมายเลขหนึ่งนะครับอ่าถ้าเราอยากจะเพิ่มนะครับอยากจะเพิ่มนี่เราก็กดเข้ามานะครับกดตรงที่สามเหลี่ยมเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับมีให้เราเพิ่มสำรับนะอ่ากดเครื่องหมายบวกครับกดเครื่องหมายบวกเพื่อจะเพิ่มช่องอัญมณีนะปั๊บนะครับอ่าจ่ายหนึ่งร้อยเพชรนะครับเพื่อเพิ่มช่องอ่ะกดเลยนะฟับ เพิ่มยังเพิ่มยัง อ่า อ่าเพิ่มมาแล้วนะครับเพิ่มมาแล้วอ่าเพิ่มอีกอันเลยเออสามอันไปเลย เอาให้เต็มแม็กนะ เอ้า network ไม่เสถียร ผมกลับมาแล้วนะทุกคนเกมคุณภาพจริงเลย <laughs> อ่ะต่อนะครับต่ออ่าเราจะเพิ่มนะครับสำรับที่สามนะเราก็กดนะครับแล้วก็จ่ายหนึ่งร้อยเพชรนะ รอกันนะรอกันนะอ่าดูก่อนดิฟับอ่าเรียบร้อยนะไม่มีเครื่องหมายบวกให้เพิ่มแล้วนะอ่าทีนี้นะครับเราจะใส่อัญมณีใช่ไหมตอนนี้มันอยู่หมายเลขหนึ่งนะสมมุติว่าเราจะใส่นะครับอ่า ชุดแต่งกาย ไม่มีอ่าอัญมณีฟับอ่าเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะอ่า เอาอันไหนดีอะ อันนี้ละกันฟับนะอ่ากดใช้งานฟับ อ้าวนี่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเรากดอีกทีนึงเนี่ยหายนะครับอัญมณีหายเพราะฉะนั้นอ่ะเราดูดีๆนะครับดูดีๆนะอ่าผมจะใส่ อ่าช่องที่สองนะครับช่องที่สองแล้วกดเลขสองนะปั๊บ อ่าแล้วก็เลือกสำรับนะครับกดเลือกสำรับฟับ เด้งขึ้นมายัง ถอด costume อ่าไม่ต้องตกใจนะครับถ้าไม่ขึ้นอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจ อ่านี่ <laughs> เด้งมาแล้วนะครับอยู่ช่องสองนะอ่า การ์ดนะครับการ์ด การ์ดเรา การ์ดเราที่เป็นอ่า costume หายใช่ไหม หายใช่หรือเปล่าหายทุกคนโอ้ยไม่ต้องไปตกใจนะครับไม่ต้องตกใจนะอ่า ผมใส่อัญมณีให้มันก่อนเอาอัญมณีอะไรดีอะ เอาเอาทุเรียนปะ อ่ะใส่ทุเรียนแล้วกันอ่ะ ใส่ทุเรียนนะครับใส่ทุเรียนอ่าฟับ อ่า สำเร็จสำเร็จ โอเค ช่องสามอ่ะอ่าต่อไปช่องสามบ้างนะ อืมช่องสามเลือกสำรับออกกดเลือกสำรับนะฟับเออ อ่ะตอนนี้เป็นช่องสามนะ ถ้าอ่าถ้าเราจะใส่เราจะใส่อะไรดี ใส่ไปแล้วกัน <laughs> ใส่เออใส่ไปเถอะ อ่ะใส่นะครับฟับ อ่า สำเร็จยัง นานนะเรานานนะอ่าสำเร็จแล้วนะครับอ่าทีเนี้ยเราอยากจะใช้นะครับเราจะใช้ costume อันแรกเราก็กดมาที่อันแรกนะฟับอ่านี่เห็นไหมมันขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมแล้วก็กดเลือกสำหรับฟับ อ่า ชุด costume เราก็จะกลับมานะถ้าไม่กลับมาก็ชิบหายนะครับติดตั้ง costume สำเร็จแน่เห็นไหมเห็นไหมกลับมาแล้วทุกคนกลับมาแล้วไม่หายนะเอออ่าเราจะเลือกช่องสองเราก็กดเข้าไปนะครับฟับอ่าเห็นไหมขึ้นทุเรียนมาฟับ แล้วมันก็จะถอด costume ให้เรานะเนี่ย เนี่ยถ้าใครมี costume หลายๆอันนะสบายเลยนะครับไม่ต้องเสียค่าถอดห้าร้อยนะ อืมเดี๋ยวเราอ่า ออกมาก่อนออกมาก่อน ฟับ อ่ามาตรงนี้ฟับ เออเปลี่ยนตรงนี้ได้ไหม อ่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนการ์ดก่อนเอ้ามันรีเมื่อกี้ การ์ดผมหาย เออ ตรงไหนเนี่ย อ่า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 อ่ะตรงนี้แล้วกันเอ้ยอันนี้ safety boss ผม ตรงนี้แล้วกัน เมื่อกี้นี่ผมทำยุนลังใช่ไหมยุนรังยุนรัง ยุนรัง นี่ไง อ่าติดตั้งเข้าไปปั๊บเมื่อกี้ผมไม่ได้ใส่ costume หนึ่งไว้นะ อ่า ชนิดล้มละลาย <laughs> เออ ถ้าเรากดตรงนี้แหละปั๊บเลือกสำรับ ติดตั้งอัญมณี อ๋อพอกดติดตั้งปั๊บมันก็เด้งมา เด้งมาหน้านี้เออแล้วเราก็มาติดตั้งนี้นะปั๊บอ่าเราจะใส่ costume ใช่ไหม costume นี่ costume ปั๊บนะ กลับมาแล้วทุกคนกลับมาแล้วอ่านี่ <laughs> ไม่ผิดพลาดนะถ้าผิดพลาดเดี๋ยวโอ้ย costume หาย <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่คนที่อ่าไม่เข้าใจเรื่องระบบอัญมณีนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย